อืมอีกที เอออีกที เออ อีกที โอ้ อีกทีโอ้คิดถึงเหรออีกทีนึงอีกทีนึงได้ไหม อ่า คิดถึงไหมอีกทีนึง เออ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  กลับไม่ได้ กลับไม่ได้ โอเค โอเค
สาธุสาธุ
ตามไปวัดหลวงพ่อได้ไหม ไปไหม ไปไหมอุ้ยดูดิ ตอบตลอดเลยอ่ะพูดอะไรก็ตอบ เอาอะไรกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเกสเฟมาลาก่อนเร็ว
ออกเลย อืม
ท่านรู้
เสียงดังมากเลยเต็มเสียงเลย
ท่านรู้
แล้วต่อต่อต่อตลอดเลยอ่ะ
รู้
รู้ด้วยกุ้งก็บอกว่าต่อ
ท่านรู้พี่กุ้งท่านรู้ เป็นคนอื่นมายืนอย่างนี้นะ
อะ
อืมตุ้มเลย
ตูม
เนาะ เสียงก่อน อ๋ออีกทีนึง อ๋อ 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 ของพ่อเอกอยู่กับพี่นะ อืม จับไม่ได้ อืม อ๋อ
หันหน้ามานี้นิดนึง พี่กุ้งหันหน้ามานิดนึง อ่าเดี๋ยวแค่นั้น
เสียงเสียงก่อน เสียงก่อนโอ้ โอ้จะไม่ให้กลับเหรอ จะกลับแล้วนะ อ๋อ อ๋อ หลวงพ่อรออยู่อ่ะ ไปหาหลวงพ่อด้วยกันไหม รู้เรื่องบ๊ายบาย
สาธุสาธุครับ
รู้เรื่องมากเก่งมาก
ครับผม
รู้เรื่องมากเลย
ทุกทุกครั้งเลยเวลาพี่กุ้งมาเป็น
รู้เรื่องมากเลย
อืม
อย่างนี้ทุกครั้งเลยท่าน
โอ้สาธุครับ ขอบคุณครับพี่กุ้งครับ